อะไร
อุ๊ย ทุกคน กูจะเข้ามานั่งสิ มีคน mixxiw มา
ฉันบอกให้ปิดไลน์
เธอบอกให้ปิดไลฟ์เหรอ เพราะอะไรอ่ะ ห้ามบอกใครว่าเธออยู่นี่เหรอ
ไม่ใช่
ทำไม
ไม่มีอะไร โอ้ยจะเรียนแล้วเร็ว
ทุกคน mixxiw มาอู้เธอเล่าไปสิว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมาเรียนเอาป่านนี้
ๆเธอก็เล่าสิว่าเธอสอนเลทไปชั่วโมงนึงแล้วนะ
โอ้ หนู
เธอสอนเลทไปชั่วโมงเดียวไม่ฉันไม่ได้มาเรียนสักทีนึงเออมันร่างกายมันใช้งานหนักเกินไปแล้วว่ามันบอกว่าเอ้ยหลับเหอะอะไรเงี้ย
ใช่ ทุกคนฮะวันนี้ก็คือ
ปวดหัวมาก
นัดเรียนหกโมงครึ่งตอนนี้กี่โมงนะ
รถมันติด
สองทุ่มยี่สิบ
รถมันติด
ฉันจะร้องเพลงเพลงหนึ่งเดี๋ยวฉันขอร้องก่อนเธอนั่งดูฉันร้องปะอ่ะเธอเลือกเพลงที่เธอชอบมาสิแล้วมิกฉันจะสอน
เพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรดีอ่ะ
ที่แบบยากสมกับอาจารย์กรีนอ่ะ
ยากสมอาจารย์กีนเหรอเพลงของเย็บบ้าไหม
ใช่ <laughs>
ไม่ใช่ยากอ่ะเออ
โต๊ะริมมีคนขอโต๊ะริม
อะโต๊ะริมปะโต๊ะริม
เธอฉันจะลองโต๊ะริมนะโอเคปะเธอมาเต้นรีวิวให้ฉันหน่อยเร็ว
ไม่เต้นจ้ะ
มิกมาเร็วๆเร็วมิกมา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 จะเข้ามาได้ เออ่ะเดี๋ยวเรามาฟังคุกกี้ร้องเพลงแล้วฟังรีวิวประกอบเพลงเต้นเร็ว อ่ะ two three แค่ผ่านมาเต้นแบบ TikTok เพียงสบตาเหมือนว่าใจลอยหลุดไปเธอฆ่าคนด้วยสายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัยเร็วฉันจะเล่น
แม้อยู่ไกลสักเท่าไร
เอ้เอ้
เหมือนว่าโดนดึงดูดไป
เย่เราฉันช่วยร้อง
หากใครเข้าไปใกล้นานก็ยากที่จะต้านทานอดใจไม่ไหวแค่อยากจะรู้จักกับเธอนั้นเมื่อไร
เอาไม่หน่อย
จะสาแก่ใจ เธอมาทำให้
โจ
จนสาปให้ตายแล้ว
ตายอีกอย่าให้คิดที่จะหลีก
ต้องโดนสะกด
ไม่ถูกเหรอ
ยังคงมองภาพที่เธอนั้น
อยู่โต๊ะริม
ใจฉันเปลี่ยน เธอเชื่อฉันได้นิ่มด้วยรอยยิ้ม
เธอ
Oh my god
เรียนเหรอ
เธอเต้นตามฉันซ้ายขวาเร็วไปขวา ซ้าย ขวา โอ้ very good dancing ยังไม่ทัน ได้แต่งตัว แน่ก็มา
มาสิฉันไม่กลัว
ฉันก็ไม่กลัวเหมือนกันค่ะ ฆ่ากันแล้วก็เอาให้ตายยอมนั้นเธอโอ้โหเราไม่ได้ ใจ หัวใจของฉัน
ยิ่งลองได้ทบทวน
ทำเป็นไม่อยากร้องขโมยกูร้องท่อนเลย หวนย้อนคืนที่เดิม เอาป่ะ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีก
ต้องโดนสะกด
ให้ยิ้มยังคงมองภาพที่เธอนั้น
อยู่โต๊ะ
ริมใจฉันเปลี่ยน เธอเชื่อฉันได้เลยนิ่ม
ด้วยรอย
ยิ้มเธอ ไม่ใช่แค่ฝัน
ที่ฉัน ต้องตื่น
เออร้องไป และฉันก็ฝืนใจตัวเองไม่ไหว
เธออยู่ตรงนั้น
นะอยากเพียงแค่ชิดใกล้ห้ามใจเท่าไรไม่ได้สักที เออ เออ เสียงสูงไหมฮะ เย้ Come on ลงหลีสวัสดีครับ ลง ลงหลี เอ
เอ้
one two three มา
ทำให้ละลายโดนสาปให้
ตายแล้วตายอีก คิดที่จะหลีก
ต้องโดนสะกดให้
ยังคงมองภาพที่เธอ
อยู่โต๊ะ
ริมใจฉันเป็น
หมูเพี้ยนอ่ะ
เธอเชื่อฉันได้มันนิ่ม
ด้วยรอยยิ้มเธอ
เธอได้ฟังเพลงนี้ยัง เพลงบุพเพเพราะมากเพลงบุพเพ
บุพเพ
โอ้โหเพราะแบบเออเพราะแบบ
ภาคใหม่เหรอ ใครลองอ่ะ
อิงวลันแบบโอ้โหแบบว้าว
เธอละ
เพราะแบบว่า ว้าวอย่างเงี้ย
เพชรออกหูเหรอ
แต่ยังไงไหนทำท่าพอเพราะแบบไหนนะเพราะแบบเธอทำอย่างนี้เพราะแบบว้าวหนึ่งสองสาม เธอฟังนะ ฉันจะร้องให้ฟังแบบเพราะเพราะเพราะนะก็ตั้ง
ฉันอยากฟังเขาร้องได้ไหมไม่อยากฟัง
โอ้ ก็ต้องตรงกันไปเลยเหรอ อ่ะถ้าฟังเขาร้องแล้วเธอจะอึ้งเลยดีมากๆเพราะมากๆ Please sing ลม อีกสักเพลงหนึ่งแล้วเรียนแล้วมะหัดตั้งใจเรียนบ้างนะ ไม่ด่าแล้วนะ
พี่กีนพูดว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ ไหนพี่บอกว่าร้องเพลงได้เพราะดี เอาเร็วๆๆเข้ามา
โกหก โกหก
ฟัง
ไม่เพราะอ่ะ
ยัง
โอเค
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่งเธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราว
หรือรักของ
เธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ เมื่อเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร
รักมันอาจ
ลอง <laughs>
ใครลิขิตหรือมันอาจเกิดด้วยตาต้องใจ
พอป่ะพอป่ะ
เพราะ
พอมากอ่ะ
ด้วยเหตุผลใดใครเล่าเลยใครจะเลยลองรู้ อาจเกิดเพราะใครกำหนด
หรือใครขีดกฎเกณฑ์ไว้
เฮ้ยนีโอมาเหรอ
ให้เธอให้เราต้องพบกันอยู่เสมอ ทุกครั้งไป
ไหนอะ
นั่นน่ะสิ
นีโอมาไหนวะ
เช็คเช็คคนมาดิ
อุ้ยมันทำอย่างนี้ได้เหรอ
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง
ได้
โอ้ my god
เธอเองจะรู้หรือเปล่า
อ่ะดูไม่ได้
ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น
ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ พอปะ
เธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึก
เพราะ
สึกอย่างไร โหฉันแบบ
เออเพราะ
มันลาลา พอมากพอมากๆ ไปดูมาชวนแม่ฉันไปดูด้วย ไปดูด้วยกันกับแม่ ไปปะ แม่อยากดูไปด้วยกันกับแม่ฉันปะ
ไปเด็ ไปเด็ เอาแม่ฉันไปด้วย
แต่แม่ฉันชอบดู
<laughs> ดูละ
ตอนนี้แล้ว
เล่นอะไรเนี่ยเมื่อกี้
ถ้าเธอรักใคร
มีความรู้สึกเธอไม่ต้องตรึกตรองลึกลงไปขอเธอ
โอ้
ไหนอะ
แล้วลงยาวมาก
ติดตามฟังเสียงหัวใจพาล่องลอยไปจนไกลดุจฝัน
ลอยไปจนไกลดุจฝัน
เอา
เมื่อรักไม่อาจกำหนดและไม่อาจกดเก็บไม่ให้เกิดเธอเพียงแค่ปล่อยให้ใจเตลิด ลอยไป
เสียงเขาแบบฝันๆเนาะฟุ้งๆเนาะ
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่า นั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ เมื่อเธอสบตาผู้นั้นเธอรู้สึกอย่างไร ภาพสวยมาก
ถ้าเธอ
รักใครคนหนึ่ง และติดตราตรึง
หัวใจ ความรัก
จะเกิดขึ้นมาแบบไหน
อย่างไรคงไม่สำคัญ ถ้าเธอรักโดยทั้งหมด
ทุกสิ่งที่
มันเป็นฉัน ในชีวิตนี้แค่นั้นที่ใจ ฉันต้องการแม้นานแค่ไหน
พอมาก
จะเป็นความรักหนึ่งเดียวที่ใจ ฉันต้องการ
เรียบร้อยนะครับทุกคน เรียนไหมล่ะ
เรียนสักที
ไปกันนะทุกคน
bye bye ทุกคนสวัสดีครับ
รักรักใครคนหนึ่ง
เพลงมันบอกเป็นละครเพลง